สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ห้า อาหารที่ให้พลังงานในการเล่นฟิตเนสได้ดี และมีโปรตีนที่สูง อันดับแรกนะครับ จะแนะนำเป็นส่วนของอกไก่นะครับ เพราะอกไก่มีโปรตีนชั้นดีนะครับ และมีไขมันที่ต่ำ เหมาะแก่การทานก่อนออกกำลังกาย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อันดับสอง ปลาแซลมอน อุดมไปด้วยโปรตีน กรดโอเมก้าสาม และวิตามินช่วยในการฟื้นฟูร่างกาย อันดับที่สาม เป็นส่วนของไข่ เป็นแหล่งโปรตีนที่หาซื้อได้ง่าย สามารถทานได้ทั้งแบบต้ม ลวก หรือแบบทอด อันดับสี่ ถั่วชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดง ถั่วเหลือง หรือถั่วเขียว ล้วนเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี แถมยังมีไฟเบอร์ที่สูงอีกด้วย อันดับห้า นม เป็นแหล่งโปรตีนที่ดี มีไขมันให้เลือกหลากหลาย ทานได้ทั้งแบบนมสด นมเปรี้ยว หรือโยเกิร์ต การออกกำลังกายให้มีประสิทธิภาพต้องทำควบคู่กับอาหารที่ดี และการออกกำลังกายที่ถูกต้อง ใครสนใจทดลองเล่นฟิตเนสสามารถมาปรึกษาเราได้ที่ Lean Fitness วงเวียนใหญ่